มีขวดและน้ำเปล่าด้านใน เราก็นำไปไล่และกำจัดแมลงที่ต้นพืชได้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ แนวทางเกษตรวันนี้ลดต้นทุนนะครับ ถ้าบ้านใครนะครับ ไม่มีบัวรดน้ำหรือกระป๋องป๊อกกี้ในการฉีดพ่นในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราเพียงใช้ขวดน้ำและน้ำเปล่าด้านในนะครับนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ ตามมาดูวิธีใช้กันเลยครับ ตัวช่วยสำหรับไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในวันนี้นะครับ ผมจะมาใช้ตัวช่วยเป็นผลของมะกรูด1ลูกครับ ผ่าออกเป็น2ซีกแบบนี้เลยครับ และเรานำมาใส่นะครับ ที่ขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะครับ ซึ่งเราใส่น้ำไว้ด้านในนะครับ และบีบน้ำของมะกรูดใส่เข้าไปในขวดเลยครับ ความเปรี้ยวกรดของส้มและน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในลูกมะกรูดนะครับ จะช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ดีเลยครับ ถ้าบ้านใครนะครับ ไม่มีบัวรดน้ำหรือว่ามีกระป๋องป๊อกกี้นะครับ เราใช้เพียงขวดเปล่าและมีฝาปิดแบบนี้ครับ นำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ แต่เราจะต้องทำแบบนี้ที่ฝาขวดน้ำกันก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเจาะรูที่ฝาขวดน้ำครับ โดยการใช้เหล็กแหลมนะครับลนไฟ และนำมาเจาะรูนะครับ เราจะเจาะประมาณ5รูนะครับ ที่ฝาขวดน้ำ นี่ครับ นี่คือการนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช แทนบัวรดน้ำและกระป๋องป๊อกกี้ได้เลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าขวดน้ำแบบนี้ไล่แมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชได้อย่างไร มาดูกันเลยครับ เราจะนำขวดน้ำนะครับคว่ำลงไปแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ แทนกระป๋องป๊อกกี้และบัวรดน้ำได้ดีมากเลยครับ เห็นไหมครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ขวดน้ำแบบนี้ก็ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับ โดยการทำแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายมาก และคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนออยู่เป็นประจำ และคลิปนี้นะครับ ผมได้นำขวดน้ำพลาสติกเปล่าๆแบบนี้นะครับนำมาแทนกระป๋องป๊อกกี้และบัวรดน้ำในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชต้นพืชนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ใช้เพียงขวดน้ำพลาสติกและเจาะรูแบบนี้เลยครับ ไล่แมลงศัตรูพืชได้นะครับ โดยการคว่ำขวดน้ำและทำแบบนี้กันเลยครับ